ท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมอท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมอท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมอท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมอท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมอท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมอท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองขมายออยเมียงระมอสมออพยมอีสัตว์หมดลม ท่านเทพสามตามมาพรังอพยมพองอีควายยันกันไอ้ควายคอหีความหญิงหายไอ้สัตว์ มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
หมอปลามา
อีสัตว์เอ้ยรีบเก็บตำหนักเดี๋ยวเขาทุบตำหนักกู ปารัตนามาปะ
ไม่มา
โธ่กูเป็นแฟนคลับเขา มีแขกมายังวันเนี้ย
ยังเลยจ้าแม่วันนี้
กูบอกให้มึงยิง ad มึงยิงหรือยัง
ยังไม่ได้ยิงเลยจ้าแม่
แล้วทำไมมึงไม่ยิง ad เวลาเขา search มันได้ขึ้น โอ้โห ใครมาใครมามึงไปดูดิ
ใครมาวะ
เจ้าแม่เจ้าขา มึงมาทำไมเดี๋ยวก็เอาทัวร์มาลงกูอีก <laughs> ดราม่าอยู่เหรอจ๊ะดราม่าอยู่ปะจ๊ะ ผัวลูกไม่กลับบ้านเลยเจ้าค่ะ ไปติดอีนางเมียหน่อยน่ะนะง่อมแงมเลยเจ้าค่ะ มึงเอานี่ไปใช้ ผัวมึงจะกลับมาภายใน3 วัน 7 วัน สาลิกาลิ้นทองผัวมึงจะรักผัวมึงจะหลงโงหัวไม่ขึ้นแล้วมันใช้ยังไงเจ้าค่ะเจ้าแม่อีสัตว์มากูทำให้ดู ที่รักจ๋าเป็นเนื้อ อยากกินอะไรไหมจ๊ะเดี๋ยวทำให้กินถูกไหม ขลุกเลยค่ะขลุก ถ้ามึงจะเอากาหนึ่ง 3,500มึงเอาไป มันจะได้ผลจริงเหรอคะเจ้าแม่หนูว่าเอาไม่อยู่แน่เลยอะ หรือมึงยังไม่พอนี่มึงต้องเจอนี้ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ส่งมาส่งมา มึงเอานี่ไปล้างหน้ามึงเช้าเย็นก่อนนอนถ้ามึงจะเอาอะนะ เยี่ยวหนึ่ง 300มึงเอานี่ ไปล้างหน้าแต่ก่อนล้างกินก่อนจ้ะครึ่ง ค่ะเจ้าแม่ เท่าไหร่หนูก็จ่าย แล้วเข้า รักเขา กูดูจากสภาพมึงแล้วอะ ทำกับข้าวหมาไม่แดกสินะหัวเลยไม่กลับบ้านมึงเอานี่ไป น้ำปลาร้าแฮ่ สัตว์ น้ำปลาร้าเร็วๆน้ำปลาร้าอีขนเพชรมึงเอาไป เดี๋ยว ถ้ามึงจะเอาอะนะปล1น้ำปลาร้าปรุงสุกอีขนเพชร55 บาทจ้า มึงไปได้แล้ว ลานะเจ้าค่ะเจ้าแม่ หลอกง่ายชิบหายอีดอกถึงว่าหมดเนื้อหมดตัว อีควาย เจ้าแม่เจ้าค่ะ มึงมาทำไมอีก ก็น้ำปลาร้าที่เจ้าแม่ให้ไปสิเจ้าค่ะหนูไปทำกับข้าวให้ผัวหนูกิน ขี้ลาดนอนโรงพยาบาล7 วันไม่กลับบ้านแล้วค่ะ กูเหนื่อยกับมึงจริงๆเงยหน้าขึ้นเด้ หันซ้าย โอ้ หันขวาดิหันขวาหันขวา โอ้ กูถึงว่าหัวไม่กลับมาสักที ไหนคิ้วคิ้ว มึงต้องดึงขึ้นนิดนึงนะ โอ้โหสง่าราศีจมูกนี่หมอไหนเนี่ยกี่รอบ อ่ะแม่ตีนกูใส่ไหมล่ะ ไหนปากสิ ฟันสวยไหมขยงตีน ผิวหน้าหรืออะไรจ๊ะมึงเอานี่ไปใช้ ไอ้เหี้ยหัวกะโหลกผี ไอ้สัตว์ ไม่ใช่อันนี้มึงเอานี่ไปใช้ รีโมทไว้กดเปลี่ยนหน้าแฮ่ไอ้สัตว์ไม่ใช่ เอานี่ไปใช้ My Skin Serum เซรั่มตัวเนี้ยบำรุงล้ำลึก มีสารสกัดนำเข้าจากฝรั่งเศสเหมาะกับผิวหน้าเหี้ยเหี้ย อย่างมึงกูรู้เพราะกูก็ใช้ นี่คือผิวหน้าหนู เอ๊ะดูเหี้ยฟ้องกูหรอกถ้ามึงเอา My Skin 1 290จ้ะ290ถูกกว่าเครื่องรางที่มึงขายอีกดอก แต่ขวดเดียวไม่พอนะเจ้าค่ะเจ้าแม่ ขอซื้อเพิ่มได้ไหม เฮ้ยอีนี่ใจร้อน มึงไม่ลองขวดเดียวก่อนโอ้เห็นของเขาดังหน่อยของเขาขายดีหน่อยจะเอาหลายๆขวดจะเอาไปตุน ย่ามกูมา เรื่องเยอะไอ้สัตว์กูจะเก็บไว้ใช้แล้วหน่อยเอาไป My Skin Serum เซรั่มบำรุงผิวหน้าอันดับหนึ่ง มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส บำรุงผิวหน้าได้ล้ำลึกช่วยทำให้ผิวหน้าอิ่มฟูเด้ง แลดูกระจ่างใส ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ราคา 290 บาทเองจ้า ใช้ดีจริงแม่หมอ confirm นะ และถ้ามึงใช้เซรั่มแล้วเนี่ย ผัวมึงยังไม่กลับมาอีกอะ มึงเอานี่ไปเลย มีดหนึ่งฆ่าตัวตายซะอีดอกอย่าอยู่เลยกูส่งให้มึงฟรีด้วยไอ้สัตว์